คนคือ อันนี้เป็นเออ part สองนะ คือตอนแรกอะ คลิปมัน แบบ อัดต่อไม่ได้อะไม่รู้มันเป็นอะไรของมันนะ คือ มันต้องมี part สองอะ คืออยากให้แบบทำคลิปแบบ เร็วๆไปเลยอะแต่มันไม่ได้ไง โอเค มาสร้างกันต่อเลยนะ เป็นคลิปสอนสร้าง part สองแล้วกันนะ โอเค จากตอนแรกให้มาเชื่อม ไอ้พวก เออไอเนี้ยไอตัว พวยเนี่ย เออ นี้ แล้วก็ นี้ ตรงนี้ก็เข้ากับ นี้ แล้วก็ ที่จริงจะให้เข้าตรงไหนกันก็ได้นะ แล้วแต่เลย แล้วก็ ตรงประตูนี้ด้วย เดี๋ยวปิดก่อน ประตูนี้ก็ ให้มันเข้ากันเหมือนกัน นี้ เออ ให้มันเข้ากับที่คนขับ เออ แหละ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกัน เอา โอเค ให้เข้ากับที่คนขับเหมือนกัน อืม โอเค ต่อไป ก็ตกแต่งเลย จะตกแต่งอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะทุกคน บ๊ายบาย คือ part สองสั้นๆแค่นี้แหละ คือสอนสร้างเสร็จแล้วนะ ถ้า เออ จะไปตกแต่งก็แล้วแต่เลยนะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด เออ นั่นแหละ กดไปให้หมดเลยนะ บ๊ายบาย